เรียนอาจารย์ประจำวิชาและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรากลุ่มที่ 6 จะมานำเสนอ ผลการตอบแบบสอบถามออนไลน์ ภายหลังจากการอ่านอินโฟกราฟิกเรื่อง แสงสีฟ้าภัยเงียบที่คาดไม่ถึง ไปรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ
ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม เพศของผู้ตอบแบบสอบถาม จำนวนผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมด 54 คน เพศชาย 6 คน คิดเป็นร้อยละ 11 เพศหญิง 48 คน คิดเป็นร้อยละ 88.9 จำนวนของผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมด 54 คน ศาสนา ศาสนาพุทธ 52 คน คิดเป็นร้อยละ 96.3 ศาสนาคริสต์ 2 คน คิดเป็นร้อยละ 3.70 สังกัดคณะของผู้ตอบแบบสอบถาม คณะพยาบาล 27 คน คิดเป็นร้อยละ 50 คณะสาธารณสุขศาสตร์ 4 คน คิดเป็นร้อยละ 7.41 คณะการบัญชีและการจัดการ 3 คน คิดเป็นร้อยละ 5.56 คณะศึกษาศาสตร์ 5 คน คิดเป็นร้อยละ 9.26 คณะบริหารธุรกิจ 1 คน คิดเป็นร้อยละ 1.86 คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ผังเมือง และนิรมิตศิลป์ 2 คน คิดเป็นร้อยละ 3.70 คณะวิศวกรรมศาสตร์ 2 คน คิดเป็นร้อยละ 3.70 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ 2 คน คิดเป็น 3.70 วิทยาลัยการเมืองการปกครอง 2 คน คิดเป็น 3.70 คณะการท่องเที่ยวและการโรงแรม 4 คน คิดเป็น 7.41 คณะวิทยาศาสตร์ 2 คน คิดเป็น 3.70 จำนวนของผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมด 54 คน อายุ 16-20 ปี 49 คน คิดเป็นร้อยละ 90.74 อายุ 21 ปีถึง 25 ปี 4 คน คิดเป็นร้อยละ 7.41 อายุ 26 ปีถึง 30 ปี 1 คน คิดเป็นร้อยละ 1.85 จากการตอบแบบสอบถาม ภายหลังจากการอ่านอินโฟกราฟิก ข้อที่ 1 แสงสีฟ้ามีพลังงานอยู่ในช่วงความยาวคลื่นเท่าใด คนที่ตอบถูกมีจำนวน 41 คน คิดเป็นร้อยละ 75.93 คนที่ตอบผิดมีจำนวน 13 คน คิดเป็นร้อยละ 24.07 ข้อที่ 2 แสงสีฟ้าสามารถเกิดได้จากสิ่งใด คนที่ตอบถูกมีจำนวน 45 คน คิดเป็นร้อยละ 83.33 คนที่ตอบผิดมีจำนวน 9 คน คิดเป็นร้อยละ 16.67 ค่ะ ข้อที่ 3 ข้อใดไม่ใช่อันตรายจากแสงสีฟ้า คนที่ตอบถูกมีจำนวน 53 คน คิดเป็นร้อยละ 98.15 คนที่ตอบผิดมีจำนวน 1 คน คิดเป็นร้อยละ 1.85 ข้อที่ 4 ข้อใดไม่เป็นการป้องกันอันตรายจากแสงสีฟ้า คนที่ตอบถูกมีจำนวน 42 คน คิดเป็นร้อยละ 77.78 คนที่ตอบผิดมีจำนวน 12 คน คิดเป็นร้อยละ 22.22 ข้อที่ 5 แสงสีฟ้าก่อให้เกิดอันตรายใดต่อดวงตา คนที่ตอบถูกมีจำนวน 53 คน คิดเป็นร้อยละ 98.15 คนที่ตอบผิดมีจำนวน 1 คน คิดเป็นร้อยละ 1.85 ข้อที่ 6 บุคคลใดมีโอกาสได้รับอันตรายจากแสงสีฟ้ามากที่สุด คนที่ตอบถูกมีจำนวนทั้งหมด 49 คน คิดเป็นร้อยละ 90.74 คนที่ตอบผิดมีจำนวน 5 คน คิดเป็นร้อยละ 9.26 สรุปคะแนนแบบสอบถาม 6 คะแนน 31 คน คิดเป็นร้อยละ 57.41 5 คะแนน 11 คน คิดเป็นร้อยละ 20.37 4 คะแนน 6 คน คิดเป็นร้อยละ 11.11 3 คะแนน 3 คน คิดเป็นร้อยละ 5.56 2 คะแนน 1 คน คิดเป็นร้อยละ 1.85 1 คะแนน 2 คน คิดเป็นร้อยละ 3.70
สรุปความพึงพอใจหลังจากการอ่านอินโฟกราฟิก ความเหมาะสมและความเข้าใจเนื้อหา มากที่สุดมีจำนวน 16 คน คิดเป็นร้อยละ 29.63 มากมีจำนวน 26 คน คิดเป็นร้อยละ 48.15 ปานกลางมีจำนวน 10 คน คิดเป็นร้อยละ 18.52 น้อยที่สุดมีจำนวน 2 คน คิดเป็นร้อยละ 3.7 ความหลากหลายของเนื้อหามากที่สุดมีจำนวน 12 คน คิดเป็นร้อยละ 22.22 มากมีจำนวน 24 คน คิดเป็นร้อยละ 44.44 ปานกลางมีจำนวน 15 คน คิดเป็นร้อยละ 27.79 น้อยมีจำนวน 1 คน คิดเป็นร้อยละ 1.85 น้อยที่สุดมีจำนวน 2 คน คิดเป็นร้อยละ 3.7 ความน่าสนใจของเนื้อหา มากที่สุดมีจำนวน 16 คน คิดเป็นร้อยละ 29.63 มากมีจำนวน 31 คน คิดเป็นร้อยละ 57.41 ปานกลางมีจำนวน 5 คน คิดเป็นร้อยละ 9.26 น้อยที่สุดมีจำนวน 2 คน คิดเป็นร้อยละ 3.7 ความสวยงามและความเหมาะสมของอินโฟกราฟิก มากที่สุดมีจำนวน 17 คน คิดเป็นร้อยละ 31.49 มากมีจำนวน 28 คน คิดเป็นร้อยละ 51.86 ปานกลางมีจำนวน 7 คน คิดเป็นร้อยละ 12.97 น้อยที่สุดมีจำนวน 2 คน คิดเป็นร้อยละ 3.7 ความรู้ที่ได้จากอินโฟกราฟิก มากที่สุดมีจำนวน 16 คน คิดเป็นร้อยละ 29.63 มากมีจำนวน 28 คน คิดเป็นร้อยละ 51.86 ปานกลางมีจำนวน 8 คน คิดเป็นร้อยละ 14.81 น้อยที่สุดมีจำนวน 2 คน คิดเป็นร้อยละ 3.7
สำหรับพวกเรากลุ่มที่ 6 ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ